เสร็จยังอ่ะ
เดี๋ยวอีกนิดนึง อ่ะ เสร็จแล้ว
ผมนบครับเป็นพี่ชายส่วนเนี่ยป่านน้องสาวอ่อนกับผมปีหนึ่ง วันนี้ซวยมากเลยครับตั้งแต่ที่แม่บอกว่า
เร็วๆเนี่ยใส่เดี่ยวเลยเร็วๆ
วันนี้อยู่บ้านกับน้องนะแม่จะออกไปทำธุระข้างนอก
โหยแม่
นี่นบแม่ให้อยู่บ้านกับน้องแค่นี้จะเป็นไรไป
อุ้ยเร็วตีป้อมเร็วๆตี เฮ้ยเปิดแล้วอ่ะไม่เข้าอ่ะ อุ้ยเร็วๆดิโหเร็วๆตีเลยตีเลยตีเลย
พี่นพ
เร็ว มันอยู่นั่น
พี่นพ
ว่า
ช่วยติวหนังสือให้หน่อยพรุ่งนี้น้องต้องแข่งตอบคำถาม
ไม่เอาอ่ะเร็วตีป้อมตีป้อมเร็วตีป้อมเร็วเข้ามาเข้ามาเร็วเร็ว เร็วเร็วอีกนิดเดียวเร็วเฮ้ย โหไฟไปดับอะไรตอนนี้เนี่ยกำลังตีบอสอยู่เลย นะเฉลยให้พี่หน่อยนะ น่านะน้องป่านน่ารักน้องป่านสวยๆ
ไม่ได้ไม่ให้มือถือหนูไว้ค้นเน็ตติวหนังสือ
งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยติวให้ก็ได้โหยพี่เนี่ยยังช่วยป่านมากเลยนะ
ทีเมื่อกี้ขอไม่เห็นยอมช่วยเลย
แหมพี่เขาเล่นเองติวหนังสือให้น้องน่าสุดจะตาย
เชอะ
ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกกี่กิโลเมตร
เฉลี่ย 149.6 ล้านกิโลเมตร
รัศมีกี่เท่าของโลก
110 เท่า
ใครใช้โทรทัศน์ศึกษาเรื่องระบบสุริยะเป็นคนแรก
กาลิเลโอ กาลิเลอี แล้วที่เขาใช้อะกล้องโทรทัศน์นะ ไม่ใช่โทรทัศน์สักหน่อยตั้งใจถามหน่อยสิพี่นพ
โอ๊ยเบื่อแล้วอ่ะถามอะไรตอบได้หมดเลยอ่ะ
บ่นอีกแล้ว
อ๋อรู้แล้วถามอะไรดีทำไมต้องอ่านหนังสือสารานุกรมไทย
เดี๋ยวนะเอาเนื้อหาที่มันอยู่ในหนังสือสิ
ตอบไม่ได้ละสิ
เพราะเป็นหนังสือเล่มเดียวที่ในหลวงร.9ทรงสร้างขึ้นให้ทุกคนมีโอกาสได้อ่านเพื่อให้มีความรู้ที่กว้างจะได้ช่วยเหลือตัวเองผู้อื่นและส่วนรวมได้
โหยตอบได้ไงเนี่ย
แค่นี้หมูหมู
งั้นก็โอเคแล้วเนอะ
เดี๋ยว เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
แต่บอกต้องติวหนังสือไม่ใช่หรอ
ก็เกมติวหนังสือไงผัดกันตอบใครตอบผิดโดนเขียนหน้า
แต่พี่ไม่เคยอ่านจะตอบได้ยังไง
ลืมคิด งั้นเอางี้พี่นพเลือกอ่านจากหนังสือเล่มเล็กมาเล่มหนึ่งแล้วค่อยมาเล่นเกมกัน
ไม่เอาอ่ะพี่เล่นเกมของพี่สนุกกว่า
ถ้าไม่เล่นงั้นก็ อด
โอ้โหก็ได้ก็ได้ ได้ รหัสอะไรวะ จะเป็นวันเกิด ป่า วันอะไร
ทำอะไรอ่ะพี่นพ
เปล่ามันพี่จะได้ยินเสียงโทรศัพท์นึกว่าแม่โทรมา
น้องรู้นะว่าพี่นพจะทำอะไร
ก็หนุกดีนี่นา อ่านจบแล้วถามไม่ได้เลยพี่ไม่แพ้แน่
<laughs> ตอบให้มันถูกๆหน่อยสิพี่นพอ่านมาจริงปะเนี่ย
รีบๆเขียนให้เสร็จเถอะ
ยอมไหมไม่มีที่ให้เขียนแล้วนะ
ไม่มีทางตามพี่ถามแล้วใช่ไหม เอาเรื่องหุ่นยนต์ดีกว่าหุ่นยนต์ตัวแรกในประเทศไทยชื่อว่าอะไรสร้างขึ้นเมื่อปีไหน
หุ่นยนต์ตัวแรกในประเทศไทยชื่อหุ่นยนต์คุณหมอพระราชทานในหลวงให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2498
ผิดปี 2497
นบ
แม่
นั่นลูกจะทำอะไรน้อง ดูสิเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย เล่นอะไรแผลงๆแล้วทำไมเพิ่งหยิบมาอ่านล่ะ แม่ซื้อให้ตั้งนานแล้วนะเพิ่งจะเห็นนบหยิบมาอ่าน แล้ววันนี้เบื่อไหม ไฟที่บ้านก็ดับ อดเล่นเกมเลยสิเนี่ย
ก็ไม่เบื่อนะแม่ หนุกดี